สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ การคืนการมองเห็นให้ผู้พิการทางสายตาด้วยเทคโนโลยี แต่ว่าเออเรื่องนี้อาจจะไม่ไกลตัวอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่ามีประกาศล่าสุดจาก Neuralink ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
ครับ น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เราจะมาดูกันว่า Neuralink เขาวางแผนจะทำอะไรกันแน่ แล้วก็เทคโนโลยีเบื้องหลังมันคืออะไร เริ่มจากข่าวใหญ่เลยนะคะ ก็คือบริษัท Neuralink ของคุณอีลอน มัสก์เนี่ย ประกาศว่าจะใช้ชิปฝังในสมอง
ครับผม
เพื่อช่วยให้คนตาบอดกลับมามองเห็นได้
อือฮึ
เขาตั้งเป้าจะเริ่มทดลองในมนุษย์เร็วๆนี้เลยนะ ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า
ใช่ครับ ถือว่าเร็วมาก
แล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่าอาจจะช่วยได้แม้กระทั่งคนที่ตาบอดสนิท หรือตาบอดแต่กำเนิดเลย อันนี้น่าทึ่งมากค่ะ
ครับ ประเด็นสำคัญจริงๆเอ่อคือเทคโนโลยีนี้ครับ มันไม่ได้พยายามจะไปซ่อมที่ดวงตานะ
อ๋อ ไม่ได้ซ่อมตา
ใช่ครับ แต่เป็นการส่งข้อมูลภาพแบบว่าส่งตรงเข้าไปที่สมองส่วนที่เรียกว่า Visual Cortex เลย
Visual Cortex คือส่วนที่ประมวลผลภาพใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นเปลือกสมองส่วนที่ปกติรับข้อมูลจากตาเรานี่แหละ อยู่แถวแถวท้ายทอย
อือหือ
พอส่งข้อมูลไปที่นี่ตรงๆ มันก็เหมือนกับเอ่อข้ามการทำงานของตาไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าถ้าสมองส่วน Visual Cortex ยังโอเคอยู่ ถึงตาจะบอดสนิท วิธีนี้ก็ก็อาจจะช่วยได้
มีความเป็นไปได้สูงครับ ถ้าส่วนประมวลผลยังทำงานได้ การป้อนข้อมูลเข้าไปตรงๆ ก็น่าจะทำให้เกิดการรับรู้ภาพขึ้นมาได้
เหมือนเราป้อนไฟภาพดิจิตอลให้สมองโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งเอ่อในข้อมูลที่เราดูกันมาเขาบอกว่า Neuralink ทดลองแนวคิดนี้กับลิงมาแล้ว
ใช่ครับ ทดลองมาพอสมควรประมาณ สาม ปีกว่าๆได้แล้วครับ
สาม ปีก็แสดงว่ามีการเตรียมตัวมีข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้ว ก่อนจะมาถึงขั้นในคน
ครับผมแล้วก็อ่าสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ผลลัพธ์ที่เขาคาดหวังในมนุษย์ช่วงแรก ๆ เนี่ย
ค่ะ
อาจจะยังไม่ใช่ภาพที่แบบชัดเป๊ะเหมือนเรามองเห็นปกตินะครับ
อ่า
เห็นอาจจะเป็นภาพความเรละเอียดต่ำๆก่อน แล้วค่อยๆ พัฒนาให้มันดีขึ้น
ภาพความละเอียดต่ำ อืม ก็น่าคิดนะคะ มันคงไม่ใช่ปุบปับเห็นชัดแจ๋วเลยทันที
ๆ ใช่ครับ มันคงเป็นกระบวนการเรียนรู้ของสมองด้วย ที่จะแปลสัญญาณดิจิตอลพวกนี้ให้เป็นภาพที่เข้าใจได้
ค่ะ การที่เริ่มจากตรงนั้นก่อนก็พอทำให้เห็นภาพความซับซ้อนนะคะ
ครับผม แล้วถ้าเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นอีกนิด การที่เราสามารถเชื่อมต่อโดยตรงกับศูนย์ประมวลผลภาพในสมองได้เนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนการก้าวข้ามข้อจำกัดทางชีววิทยาเดิมๆของตาเราไปเลยนะ
เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ อาจจะพัฒนาไปได้ไกลกว่าแค่การคืนการมองเห็นแบบพื้นฐานก็ได้ในอนาคต
สรุปง่ายๆก็คือ Neuralink กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยด้วยเทคโนโลยีชิปฝังสมองเพื่อคืนการมองเห็น
ครับ เดิมพันสูงทีเดียว
แล้วก็มีกรอบเวลาทดลองในมนุษย์ที่ค่อนข้างชัดเจนด้วย ซึ่งก็นับว่าเป็นเป้าหมายที่เอ่อท้าทายแล้วก็น่าติดตามมากๆค่ะ
ครับผม มีอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าชวนคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือในเมื่อเทคโนโลยีนี้มันจะเริ่มจากการให้เห็นภาพเบลอๆก่อน ความละเอียดต่ำๆก่อน แล้วค่อยๆ ชัดขึ้น
ค่ะ
ลองนึกภาพตามดูว่าประสบการณ์ของคนที่จะได้กลับมามองเห็น หรือบางคนอาจจะมองเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย ผ่านกระบวนการแบบนี้ ที่เริ่มจากไม่ชัด แล้วค่อยๆ ชัดเจนขึ้น มันจะให้ความรู้สึกยังไง
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันจะส่งผลต่อการรับรู้ การปรับตัว หรือแม้กระทั่งความรู้สึกของผู้ใช้งานยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นมิติที่น่าสนใจไม่แพ้ตัวเทคโนโลยีเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ